ช่วงแรกคือเดินไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
โอ้นอนอยู่นะจับลุกนั่งพอปล่อยปุ๊บ
อือฮึ
ล้มเลยแผลกล้ามเนื้อทางด้านซีกขวาของร่างกายลอสศูนย์เลยอะ
อื้อฮือ หยุดทำงานเลยทั้งหมด
ศูนย์เลยศูนย์เลย
โอ้โฮ
พูดไม่รู้เรื่องพูดอะไรก็ไม่รู้แขนขันไม่มีหายไปเลย
โอ้โฮแล้วสื่อสารกันยังไงครับถ้ายังคุยกันไม่ค่อยได้หรือว่า
ก็พูดไปงั้นนะพูดไปงั้นนะพูดไปงั้นนะ
เดี๋ยวเขาก็เข้าใจเราเอง
เรื่องของเขา
<laughs> แต่เราเข้าใจทุกอย่างที่เขา
เราเข้าใจพูด
พูดเข้าใจ ฮะ
ความจำนี่หายไปเลยนะหายไปบางส่วนบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นจะเรียกลูกสาวไปเรียกชื่อน้องสาวจะเรียกลูกชายไป
ครับ เหรอ
เรียกชื่อน้องชาย
อื้อฮือ
แต่เรียกมือเมียนี่แม่นเป๊ะเลยนะ
<laughs> อันนั้นลืมไม่ได้
ไม่
<laughs>
ป่วยก็ป่วยอะ
ต้องมีการฝึกในเรื่องของการกระตุ้นสมองอะไรด้วยใช่ไหมครับ
มีครับมันเป็นวิทยาการของทางการแพทย์ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรไม่รู้ภาษาแพทย์การแพทย์นะเขาใช้พลังงานของเหล็กไง
อะฮะ ครับ
นะปื๊ดปื๊ดปื๊ดนวดนะกระตุ้น
อ๋อกระตุ้น อะฮะ
สมองเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆก็ทำ
อื้อฮือเท่ากับว่ามีกายภาพแทบจะทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อือฮึ
มีอยู่2 นาทีคือไปโรงพยาบาลนะครับกลับมาที่บ้าน
มาทำที่บ้านอา
ก็ส่วนมากผมจะมาที่บ้าน
ครับ
เป็นวิธีการรักษาของคนที่เป็นสโตรกคือถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
มันดีขึ้นแน่ๆดีขึ้นทุกวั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 น
อือฮึ อือฮึ มีวันหนึ่งไหมครับที่มันแบบอยู่ดีๆก็แบบขยับได้หรือว่าขยับหรือว่าเดินได้อะไรอย่างเงี้ยมัน หรือว่ามันค่อยๆเป็น step ไป
วันละนิดเดียว
วันละนิดหน่อย
นิดเดียว
เริ่มมีแรงนิดเดียว
นิดเดียวไม่รู้ถูกตัวแต่การฝึกหรือการกระทำอะไรก็ตาม
อือฮึ
ถ้าผ่าน1 เดือน2 เดือน3 เดือนน่ะ
ครับ
เอ๊ะมันจะเห็นความต่าง
อือฮึ
ครึ่งปีเห็นความต่างปีหนึ่งเห็นความต่าง
อือฮึ
แต่มันไม่ใช่แค่วันรุ่งขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อาต้องใช้เวลานาน
เพราะฉะนั้น
โอ้
ผมนึกกล้าพูดว่าทำปฏิบัติไปเถอะ วันนี้จะดีกว่าเมื่อวานแน่ๆ
อือฮึ แต่ว่าพี
เพราะมันดีจริ่งๆไม่มี
พร้อมจะลุยทุกวันไม่มีวันไหนที่ท้อเลยใช่ไหมครับไม่มี
เรื่องท้อนี่คือยอมรับว่ามันก็มีบ้างนะ
อือฮึ
แต่มันเกิดขึ้นในระยะเวลาที่สั้นมากอะสั้นมากแล้วก็เอ้ย ไม่เราต้อง
ก็คือก็เหมือนเตือนสติตัวเองว่ายังไงก็ต้องสู้ต่อไป
ความท้อมันเกิดขึ้นมันเป็นพลังงานลบในตัวเราอยู่แล้วมันเข้ามาวูบเราก็ดันมันออกไปแค่นั้น
อือฮึ อือฮึ แล้วดันมันออกไปสู้ต่อไปแล้ว1ปีเต็มก็คือกลับมากำกับละครหรือว่าหนังได้เลยเหรอครับ ได้เลยใช่ไหมครับโอ้โฮ
ทุกอย่างที่เราเป็นเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาของเรา
อือฮึ
มันเป็นปัญหาของคนรอบข้างทั้งหมดเราพูดไม่รู้เรื่องเรากำกับไม่รู้เรื่อง เราพูดอะไรออกไปไม่ใช่ปัญหาของเราปัญหาของคนฟังไปแปลกันเอาเอง
อือฮึ
เขาเข้าใจไม่เข้าใจไปถามกันเองแล้ว
แล้วมันจะออกมาอย่างที่พี่ตั้งใจหรือเปล่าเวลาเขาฟังไม่เรื่อง
ถ้าไม่ใช่ก็ ทำอยู่นั่นแหละ
ก็ทำไปเรื่อยๆก่อน
เจ้าก็จะใช่เนี่ยที่พูดอ๋อรู้แล้วอะไรเงี้ยการเดินช้าการเดินอะไรก็ ปัญหาของคนรอบข้างทั้งนั้น
เขาก็รอเรา
ก็ต้องรอสิ
ก็ต้องรอ
มันไปไม่ได้
ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับในรายการ One Day with Matthew รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ Mono29 กันนะครับ